แบบฝึกที่ 15 ท่าดันบาร์ขึ้นลง Dip for Chest สำหรับเทคนิคนี้เป็นการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าอกส่วนล่าง วิธีฝึกปฏิบัติ 1. ผู้ฝึกยืนอยู่หน้าบาร์คู่หรือเครื่อง dip ซึ่งมีความสูงประมาณ 120-150 เซนติเมตร จากนั้นคว่ำมือทั้งสองจับราวบาร์ไว้ให้แน่น 2. กระโดดขึ้นในแนวดิ่ง ให้ลำตัวตั้งตรง พร้อมกับเหยียดแขนที่จับบาร์คู่อยู่ให้ตึง เพื่อใช้รับน้ำหนักลำตัวที่ลอยขึ้นจากพื้น 3. พักค้างไว้สักครู่ก่อนจะบักเข้าหากัน แอนอกเล็กน้อย ขาทั้งสองชิดกัน และเหยียดตึง จากนั้นให้โน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย 4. ค่อยๆงอศอกลงช้าๆ จนกระทั่งหัวไหล่ลดต่ำลงมาอยู่ในแนวเดียวกันกับข้อศอก ขณะงอศอกให้คูเข่าขึ้นพอประมาณ จากนั้นดันแขนให้เหยียดตึง ปฏิบัติในลักษณะเดียวกันจนครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ 5. สำหรับการฝึกเทคนิคนี้ควรปฏิบัติจำนวน 8-10 ครั้งต่อเซต โดยปฏิบัติขึ้นลงให้นับ 1 ครั้ง และควรปฏิบัติ 3 เซตต่อการฝึกในแต่ละวัน ก่อนจะเปลี่ยนไปฝึกกล้ามเนื้ออกส่วนอื่นต่อไป